เอ้ ชุติมาเปิดธุรกิจใหม่แบบสับๆ ใครว่าหมดตัวให้มาดูเลยค่ะคุณแม่ขา ไหนใครว่าหมดตัว เอ้ ชุติมาเปิดธุรกิจใหม่แบบสับๆ ลั่นคุณแม่คะ หนูไม่มีเงินค่ะ แต่หนูเอาเงินไปต่อยอดหมดแล้วค่ะ หลังจากเปิดศึกมหากาพย์ใหญ่โตสำหรับเอ้ ชุติมานัยนากับอดีตแฟนเด็กฟร้องศุภกิจประสงค์ แถมยังโดนแม่ฝ่ายชายดูหมิ่นดูแคลนว่าเอ้หมดตัว ล่าสุด เอ้ ชุติมาได้เปิดตัวอีกหนึ่งธุรกิจแบบสับๆ ด้วยการร่วมหุ้นร้าน 3 วัน 2 คืนไปเลย โดยเอ้ ชุติมาอธิบายว่าเป็นร้านในฝันมาก เพราะว่าชอบร้านที่เป็นแบบเพลงยุค 90 ซึ่งมันหาฟังยากมากในเมือง ภายในกรุงเทพจะฟังก็ที่นู่นไปทองหล่อ มันก็ไกลบ้านเรา ก็เลยมานั่งคุยกับน้องเจ้าของ 3 วัน 2 คืนว่าเรามา rebrand ร้านเราแล้วเปิดเป็น 90 ดีไหม ให้รุ่นๆของเราได้ฟังกัน เพราะมันหาฟังยากจริงๆ แล้วเรามั่นใจว่าคนยุค 90 จะต้องเฮมาที่นี่หมด เพราะว่าเพลงมันไม่ตกรุ่น เพลงความหมายดี แล้วเราก็ขึ้นร้องเพลงด้วย เราจะขึ้นโชว์ตัวที่นี่ด้วย โชว์เปิดไปเลย เปิดอะไรดี คนจะได้คิดว่า โอ๊ย ไม่มีเงินค่ะ คุณแม่คะ หนูไม่มีเงินค่ะ แต่หนูเอาเงินไปต่อยอดหมดแล้วค่ะ หนูเปิดคลับทอมโฮส หนูเปิด 3 วัน 2 คืน เป็นร้านยุค 90 แล้วหนูก็จะเปิดคาราโอเกะต่ออีกด้วยนะคะ คุณแม่ขา เงินทองจะไม่รั่วไหลไง เพราะว่าถ้าเก็บเงินไว้กับตัวเอง ก็จะให้เขาหมด ตอนนี้เอาเงินไว้ที่ตัวเองแล้ว ก็มาต่อยอดตามร้านต่างๆ เพราะว่าการต่อยอดแบบนี้ ยังไงมันก็ได้กลับมา แล้วก็คุ้มค่ากว่า เอบอกอย่างอารมณ์ดี นอกจากนี้ เอ้ ชุติมายังบอกอีกว่าธุรกิจล่าสุดนี้เธอไม่กลัวมีปัญหา เพราะว่าเพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกันเป็นเพื่อนที่ทำกลางคืนมาตลอด ซึ่งเหตุผลจริงๆคืออยากเก็บเงิน อยากทำงาน แล้วก็เป็นคนชอบด้านนี้อยู่แล้ว ชอบฟังเพลง ชอบเต้น ชอบสนุก ชอบ entertain เพราะว่าตอนกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้ว แล้วแฟนก็ไม่มีให้กอด ไม่มีไออุ่นจากใครเลย ก็ประกาศหาแฟนไปในตัว เพราะว่าโสดมากเลย ก็คือถ้ามีแฟนใหม่ต้องทำงาน เราขอเถอะค่ะ คนใหม่นะคะ ไม่ต้องช่วยใช้เงินอย่างเดียว ช่วยทำงานด้วย ช่วยใช้เงินไม่ว่า แต่มาทำงานกับฉันด้วย ช่วยให้มีค่านิดนึง ฉันจะได้ไม่เหนื่อยมากกว่านี้ เออธิบายเพิ่มเติม ส่วนในเรื่องของสเปคที่เธอชอบ เธอยังยืนยันว่าเป็นเด็กเหมือนเดิม ที่ไม่เปลี่ยน target เราชอบผู้ใหญ่ไม่เป็น ตอนนี้ผู้ใหญ่มาจีบเยอะมาก ขอบคุณนะคะ แต่บอกตรงๆนะคะ ไม่ชอบคนอายุเยอะ คืออายุเยอะคำว่า 40 อัพก็เยอะแล้วนะ ชอบอยู่ในเกณฑ์เดิมค่ะ 23-32 ได้อยู่ แต่การคัดก็จะเข้มข้นมากคือ ตอนนี้เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ใครมาเช้าชามเย็นชาม เงินอย่าหวังนะคะว่าจะไปฝากไว้ที่แบงก์อีก โนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เงินไม่เหลือแล้ว เอาเงินไปต่อยอดทำร้านหมดแล้ว ส่วนตอนนี้เพื่อนๆก็คอยสกรีนสุดฤทธิ์ช่วยมากๆเลย คือจะมีใครสักคนมาจีบ เพื่อนจะต้องไปกินข้าวด้วยกันก่อน กินเสร็จแล้วเหยียบเท้าใต้โต๊ะ คนนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน เอเล่าให้ฟังอย่างอารมณ์ดีและหน้าตาสดใส